CHEERLEADER เป็นตัวแรกที่มี skin แบบนี้ และพี่จะหา skin มารีวิวคู่กับนางได้ยังไงอ่ะ มันก็ไม่ได้ยากอะไรนี่ ก็อยู่ตรงนี้แล้วไง
华丽的红房间，完美的旧唱片，没必要听个遍，了不起的播放键。
โอชิโมชิโอไฮโอโกไซมัสมินาซะ <laughs> สวัสดีท่านผู้มีเกียรติและผู้ติดตามที่น่ารักของเราทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้ก็ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่การรีวิว skin The Series กันเช่นเคยค่ะ และ skin ที่เราจะหยิบมารีวิวนี้นะคะ แน่นอนว่าจะต้องมี skin ดาราตัวน้อยของน้อง CHEERLEADER แน่นอนค่ะ และใช่ค่ะผู้โชคดีที่เราจะหยิบมารีวิวคู่กับน้องก็คือ skin Persona ไฟว์ค่ะ ของต้นเรือนั่นเองมีชื่อว่าคราวค่ะอ่านผิดขออภัยนะคะ ตัวนี้เนี่ยไม่ค่อยได้จับมาเล่นเลยก็มีหลายคนขอมาอยู่เหมือนกันนะ แสดงว่าคลิปเนี้ยทุกคนต้องรอคอยกันมานานเลยใช่ไหมล่ะ ให้หลานบอกต่อ หาร้านเติมเกมคุณภาพอยู่หรือเปล่าแน่หาอยู่อะดิงั้นต้องนี่เลย Top Up Gamer อยู่ที่นี่เราปลอดภัยหายห่วงไม่มี refund แอดมินพร้อมให้บริการสะดวกสุดๆ สะดวกรวดเร็วปลอดภัย บริษัทถูกต้องตามกฎหมาย ตรวจสอบได้หายห่วง อีกอย่างที่ร้านยังรับเติมเกมอื่นๆ ราคาน่ารักไม่แพ้กันเลยนะ อย่ารอช้ากดเติมเลยที่ Top Up Gamer
At Top Up Gamer อย่าลืม add นะคะ
ลิงก์อยู่ใต้ description จ้า บางคนก็บอกว่าพี่ครับรีวิวลองใช้ภาคเสียงทรงเจกันบ้างนะคะ <gasps> โอ้ไม่นะ
อ่า Pei Lan บังเอิญจังเลยนะ ว่าแต่เจ้ามาทำอะไรที่นี่กันล่ะ
เอ่อมารีวิว skin ให้คู่กับน้องลิลลี่นะคะ คลิปหน้าก็เป็นของน้องลิลลี่แล้วนะ
ก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอกนะ ว่าแต่เจ้าเล่นตัวช่วยเป็นด้วยเหรอ
ไม่เป็นหรืออะไรไม่รู้แต่ก็ต้องทำไว้ก่อนนั่นแหละ
เอาพูดแบบนี้ผมก็ซวยแล้วสิ
แย่แล้วจะมารีวิว skin ของต้นเรือ ดันเจอแฟนสาวซะนี่
คุณฉีเขาน่ากลัวขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ไม่ได้น่ากลัวหรอกแต่อยู่ใกล้ๆแล้วฉันเสียอาการนะเก็บอาการอยู่ซะที่ไหนกันเล่า
ใจเย็นนะครับ นี่ยังไม่ได้เจอหน้ากันเลย คุณก็เสียอาการแล้วนะครับ
เงียบปากไปเลยย่ะ
นี่ก็ปั่นมาสักพักหนึ่งแล้ว ผมยังไม่เห็นคุณฉีเขาจะไปไหนเลยนะครับ
ใจเย็นๆนะเขาอยู่ฝั่งนั้นเธอจะไปเห็นหน้าเขาได้ยังไงอะ
อย่าให้ไปหาไหมล่ะ เดี๋ยวข้าจะเดินไปเลย
ไม่ไม่ต้องมาอยู่ตรงนั้นนะ
โอ้ย ผมละเครียดจริงๆ
เพื่อนโดนจับนั่งไปแล้ว เราเป็นตัวช่วยที่อยู่อย่างไกลเลยอะอุ๊ยขอบคุณค่ะอาชี
รอบนี้ข้าอยู่ใกล้ก็เลยเดินมาช่วยก่อน แต่กระบองของข้ามีจำกัด เพราะงั้นรอบหน้าเจ้าต้องมาช่วยเองแล้วนะ
อ๋อได้ค่ะเครื่องนี้จะเสร็จอยู่แล้วค่ะเดี๋ยวโอ้เพื่อนล้มพอดีเลยฮะถ้างั้นอย่างที่บอกค่ะเราจะต้องเป็นคนวิ่งไปช่วยแล้วนะคะเรายังคงเหลือ Poseidon Watch อยู่สองชิ้นด้วยกันเลยมาเดี๋ยวเราส่งบอกก่อนว่าอย่าเคลื่อนไหวฉันกำลังจะไปช่วยเหลือคุณมาแล้วมาแล้วจ้าถึงแม้จะเป็นตัวช่วยแต่ก็ยังขาสั้นเหมือนเดิมสินะอุ้ยอาชีเท่สุดๆไปเลย
นี่เจ้าน่ะ เวลาแบบนี้มันไม่ใช่เวลาที่จะมาหลงข้านะ
ก็เท่ออกจะตายไปจะหวีดแฟนสาวหน่อยไม่ได้เลยหรือไงอ่ะเอาละค่ะเดี๋ยวตอนนี้ต้นเรือเขาจะหวานหมูแล้วก็มดขึ้นนะคะไม่ดีไม่ดีมาเดี๋ยวเราจะเป็นคนช่วยเพื่อนนะคะมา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 เพื่อนคลานมาเพื่อนมีคลานไวนะคะดูเหมือนว่าเอาอาเจ๋ไม่นะ ไม่ มามาเดี๋ยวเราจะให้เพื่อนเข้าไม้ไปนะคะทุกคน ให้เพื่อนเข้าไม้ไปเพื่อนมีเพื่อนมีคลานไว โอเคมา โอ้โห กลางไม้แบบนี้ กลางไม้แบบนี้ เสร็จสิไอ้โดน โดน โดน โดนหนีบขาไปเต็มๆ เดี๋ยว ไม่อาชี
ไอ้เจ้ากวางนี่ปล่อยข้านะ
แกวางลงเดี๋ยวนี้นะ โอ้ถ้างั้นฉันจะช่วยเธอเอง ไม่ต้องเป็นไม่ต้องห่วง ไม่ต้องกลัวนะ ฉัน ฉันจะช่วยเธอเอง ฉันจะช่วยยังไงนะเอ่อ เวลาเขาเข้าเก้าอี้เขาเข้ากันยังไงวะเขาเข้ากดอย่างนี้ใช่ไหมเป็นการยื้ออะไรอย่างนี้ใช่ไหมอ่า อ่า แล้วฉันจะยื้อทำไมว่าเครื่องก็เตรียมแล้ว อ่าอ่าอ่าแปลว่าใช้โพสต์ไให้มันคุ้มหน่อยละกัน เอ้าตีเก้าอี้แล้ว โอเค สวยไป ไป ไม่ โอเค เราโดนโดนตีแทนนะคะ แต่ว่าเราจะใช้โพสต์วอชให้คุ้มเลยนะ
ให้หลานรีบไปข้ายังมีกระบองอยู่
วิ่งไปเลย วิ่งไปเลยค่ะ เก็บกระบอกเอาไว้ใช้ท้ายเกม เก็บไดหาดมาใช้ท้ายเกมนะ อย่า อย่า อย่าคิดจะทำอะไรแฟชีของฉัน ไม่ ฉันไม่ทำหรอกนะ อาชีอย่ามองแต่หลังสิยัง ไม่ อะไรกันเนี่ย ถ้างั้นฉันจะต้องวิ่งไปเปิดประตูแล้วสินะ เอ่อ ประตูตรงนี้มีใครอยู่บ้างไหม อีกคนนึงน่าจะอยู่ฝั่งนั้นนะคะ เอ่อ ถ้ายังไงแล้วอยากให้พรินเทดเขาเปิดวาร์ปมาช่วยอะแต่เขาจะไปอยู่ฝั่งนั้นหรือยังนะ ขอให้ทุกคนรีบเข้าประตูเร็วๆแล้วกันค่ะ โอ้ฉีตุยแย่ไปแล้ว ฉัน ฉัน ฉันต้องออกจากนี่ก่อน ไม่งั้นมันจะสลับเทเลมา อ้าว ไม่มีใครเดินไปไหนเลยเหรอ แล้วทำไม เอ๊ะ เอ๊ะ ทำไมพรินเทดเขาไปอยู่ตรงนั้นล่ะ ทำไมไม่ไปอยู่ประตูนึง อ๋อ นี่ไง hunter เขาเห็นหูทั้งสองคนแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นฉันจะเป็นคนเข้าไปช่วยอาชีเอง อาชีรอแป๊บหนึ่งนะ ไม่เป็นไรหรอกนะ ฉันมีโพไซดอนวอชอะฉันจะช่วยเธอเอง ฉันไม่ยอมให้เธอตายแน่ ไม่ ไม่ ทันไหมเนี่ย ไม่มีสปินอะไรเลยอะไม่ ไม่นะ อาชี ไม่นะ ยกโทษให้ไม่ได้ คนที่มันทำร้ายเจ้า มันต้องโดน กลับไปถึงคฤหาสน์เมื่อไหร่แกโดนดีแน่ มึงอาจกล้าดียังไง กล้าดียังไงทำร้ายคนของฉัน ว่าแต่ skin นี้ก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย อุ้ยเสียงเป็นไวมากเลย ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่ากลับไปถึงคฤหาสน์ฉันจะเอาดาบที่ตูดของฉันนี่แหละไปฟันคอมันซะ โอเค เรารีบออกเถอะค่ะ เผื่อตรงนั้นจะมีหลุม เอาละไหนดูหน่อยซิว่าเพื่อนจะเป็นยังไงกันบ้าง เฮ้ยประตูขนาดนี้ โอเค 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 ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร จบคลิปเมื่อไหร่ฉันจะกลับไปคิดบัญชี เอาล่ะค่ะ มาถึง skin ที่สองกันเราเก็บบันดาลโทสะของเราเอาไว้ใช้ท้ายคลิปกันดีกว่านะคะไงคะเจ้าของช่อง ไม่ค่อยได้หยิบฉันมาเล่นเลยนะว่างๆก็หยิบ skin เปล่าๆฉันมาเล่นบ้างนะ <laughs> ไม่ต้องห่วงจ้าลิลลี่ เร็วๆนี้ก็จะมีรีวิว skin ของเธออยู่นะนะ แต่ก็จะไม่ spoil นะว่ารีวิว skin อะไร เดี๋ยวก็จะรู้ว่าคู่กับอะไรเองนั่นแหละนะ เอาละค่ะ skin ของน้องลิลลี่นะคะ มาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะ จริงๆ skin เนี้ยบางคนเห็นแล้วก็มีใครนึกถึงคุกกี้กล่องแดงกันบ้างไหม คุกกี้กล่องแดงอะเคยกินเปล่า <laughs> เอาละค่ะ อย่าบูลลี่น้องเลยนะคะ เห็นอย่างนี้น้องก็น่ารักดีนะ แต่ทำไมเสียงฉาบเราเป็นอย่างนั้นล่ะลูก ช่างเสียงฉาบฉันเถอะนะ skin ฉันน่ารักก็พอแล้วนี่นา <laughs> จ้าจ้าช่วงนี้เจ้าของช่องไม่ค่อยได้เล่นเกมกับตี้ เอส ที เลยนะ ติดแฟนหรือเปล่า แฟนอะไรกันเล่ามีซะที่ไหนอ่ะ นี่ไงหลักฐาน หลักฐานคาตาขนาดนี้ยังจะพูดอีกไหม ฉันจะบอกตรงนี้เลยนะลิลลี่ ฉันไม่ได้ติดแฟน ฉันติดงาน น่าสงสาร น่าสงสาร ติดงานขนาดนี้จะไม่มีเวลาหาแฟนได้ยังไงเล่า อืม โทษนะ ถ้าฉันจะมีแฟนแล้วก็ฉันไม่มีซะยังจะดีกว่าละมั้งไม่เอานะแล้วพี่อาชีล่ะ ก็แฟนพี่ไม่ใช่เหรอ พี่สาวก็เหมาะสมกันดีออกนะ อย่าพูดถึงเลยค่ะ ตาที่แล้วก็เพิ่งเจอมาเขินจะตายชัก แสดงว่ายอมรับแล้วสินะว่าเป็นแฟนกัน ก็ดูเหมือนตอนนั้นที่ฉันสนใจในตัวเขา เขาจะขอฉันเป็นแฟนอยู่ในคลิปนี้นะ ขายของหน้าตาเฉยเลยนะพี่สาว ช่วงนี้ก็ต้องทำมาหากินกันบ้างแล้วนะ เอาเพื่อนโดนไปแล้วแฮะ ถ้างั้นนะคะ เราจะต้องปั้นใจปั่นไฟแล้วล่ะค่ะเล่นพันหมดแล้วฉัน ฉันจะต้องตั้งใจปั่นไฟแล้ว แล้วก็เดี๋ยวจะไปช่วยเพื่อนนะคะ ว่าแต่ว่าทำไมดูเหมือนหัวใจมันขึ้นแล้ววะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ เพื่อนมาแถวนี้เหรอ เอ๊ะ ฮันเตอร์อยู่ข้างบน เพื่อนอยู่ข้างล่าง เอ๊ะ เอ๊ะ ฮะ เดี๋ยวนะ อย่าอย่าบอกนะว่ามันกำลังจะลงมาหาฉัน ใช่ไหม โอ้โห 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 เดินลากมาแบบนี้ เดินลากมากันแบบนี้ มันเป็นคนชอบแห่ข้างหลังใช่ไหมอ้าวไม่นะโดนไปจนได้ ไม่ ฉัน ฉันยังไม่เตรียมใจมาจุกเลย เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเข้าไม้แล้วก็พับไม้กันก่อน บลิงเหรอไอ้ไม่ ไม่โดน ไม่โดน โดนค่ะเต็มๆสลับฝ่ายกันโดนนะ ฉันไปก่อน ฉันจำได้ว่าในโรงพยาบาลมีหลุม ไม่ใช่มีห้องวีอยู่ เพราะตอนนั้นตรงนี้ไม่มี ฉันขอสั่งให้พวกเจ้าปั่นไฟกันเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้เลย ฉันจงได้ไม่นานมากหรอกนะ ฉันจงได้ไม่นานมากหรอกนะ ข้างหน้ามีศิลาแลง โอเคมันมาเราก็เดินกลับหลังไปเลยละกันลาก่อนนะ ฉันขอให้ทุกคนช่วยกันปั่นไฟเดี๋ยวนี้ก่อนที่ฉันจะมีชีวิตที่หาไม่ ฉันจะเข้าโรงพยาบาลดีไหม เพราะว่าตอนนั้นไม่มีห้องวี ถ้าอย่างนั้นเราเดินกลับหลังแล้วกันนะ ด้านหลังตรงนี้ ฉันขอเดินกลับหลังตรงนี้ หวังว่ามันจะไม่มีใครตามฉันมานะ ไม่ตามมาก็แย่แล้ว โอ้โห อย่านะ อย่านะ ถ้าเธอจะมาทางนี้ ฉันก็ต้องมาฝั่งนี้ เดินลงหนีไป อย่าแห่ใส่กันสิ เสียมารยาทชะมัดเลย ถ้าอย่างนั้นนะคะ เราโอ้โห มันมาศิลาแรงมาอีกแล้ว มันตามมาอีกแล้วทุกคน มันตามมาอีกแล้ว วิ่งเข้าไม้ก่อน มันมาแล้ว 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 มันมาแล้วค่ะ เข้าหลังไม้ก่อนฮัชเชอร์พับไม้ใส่ไปนะคะ อย่ายุ่งกับผมเลยครับ ตอนนี้นะคะเราจะเก็บเอ่อชาร์จ CHEERLEADER เอาไว้นะคะ นี่ไงพอมันแห่เสร็จปุ๊บนะคะ เราจะต้องโดนจับนั่งเก้าอี้ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าตอนนี้ cooldown มันค่อนข้างที่จะนานค่ะ ถ้าเกิดว่าจะใช้การ recheck อีกรอบนึง เพราะฉะนั้นเราจะเก็บเอ่อผู้เชียร์เอาไว้นะคะ เพื่อที่จะฉีกออกจากเก้าอี้นะดูเหมือนว่าเจเดมี่จะเป็นคนเข้ามาช่วยเรานะ อืม <laughs> เจ็บคออืมโอเค เดี๋ยวเราจะรอน้องเจเดมี่นะคะ เข้ามาช่วยเรานะ เจเดมี่ทำได้อยู่แล้ว อืมว่าแต่ว่าเจเดมี่นั่น skin อะไรนะ skin อะไรนั่นอ่ะ อืม ไก่ชนเหรอ โอเค skin ไก่ชนน่ารักอีกแบบนึงเหมือนกันนะไอ้ระวังพี่ พี่ระวัง โอเค สับเกียร์หมาไปก่อนแล้วนะ แล้วก็ <laughs> ฉันขอตัวไปก่อนนะอ๋อมันมัน warp ศิลาแลงไปแล้ว พี่สาว พี่สาวฮิวให้หน่อยได้ไหมคะฉันโอ้ น่าจะมาไม่ทัน <laughs> มันมาอีกแล้วทุกคน มันมาอีกแล้ว แล้วทำไมฉันเดือดแล้วเนี่ยทำไมเมื่อกี้ฉันฉันเชียร์แล้วฉันเดือดเกิดอะไรขึ้น มัน มันต้อง มันต้องแห่แน่เลย มันต้องแห่แน่เลย มันต้องแห่แน่เลยอ่ะ อย่านะ อย่า หนูไม่มีอะไรจะเล่นแล้วค่ะพี่ หนูมีแค่นี้แล้วล่ะ เอาเป็นว่าเครื่องน่าจะใกล้เตรียมแล้วทุกคน เพราะฉะนั้นนะคะ เราก็น่าจะอยู่รอดปลอดภัยจนถึงประตูเปิดแล้วมั้ง เอาละนะ ฉันโดนนั่งอีกแล้ว เครื่องเตรียมอย่าจุดนะเว้ย ห้ามจุดนะ โอเค เจเดมี่น่าจะต้องมาช่วยใครน่าจะอยู่ใกล้สุดแล้วนะ อ้าว นางว้าไปแล้ว อ้าวเดมี่ เดมี่ เดมี่ระวังตัวด้วยนะคะ โดนฝับหนึ่งทีระวัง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  ระวังนะ ระวังนะ มัน blink เสีย blink ท้ายเกม เสีย blink ท้ายเกม สวยงามระดับปั๊มปั๊มไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้า อยู่ทำไมนะจ้า อยู่ก็ตายสิจ้า อยู่ก็ตายสิจ้า วิ่งแล้วจ้า ถ้ามันมาเมื่อไหร่เราจะ sprint หนีไปอีกทีนึงทันทีนะคะ มันมาไหมนะ ดูเหมือนจะไม่มาแล้วสินะ ถ้างั้นอ่าน้ำหอม อ่ะพี่เวร่าคะ พี่เวร่า หนูเจ็บไปทั้งเกมนะคะ ฮิวหนูหน่อยได้ไหม ท้ายเกมมันไม่จำเป็นต้องฮิวก็ได้อะแก แต่ว่าฉันเจ็บไปทั้งเกมแล้วไง ขอ ขอให้แบบฮิวให้ไม่เจ็บบ้าง เจ็บเจ็บเจ็บเอาละค่ะ ให้คนสวยนะคะ ฮิวให้ อยากได้ประดับรันจวนนี้จังเลยอ่ะ อยากได้ ตอนนั้นเจอไม่ทัน <laughs> โอเค เดี๋ยวเราจะเชียร์เพื่อนนะคะ ให้มีเอฟเฟกต์การเชียร์เนอะ นี่เวลาเชียร์เนาะก็จะใช้การตีฉาบแบบนี้นะคะ ก็มันก็จะมีผู้เชียร์อยู่ด้านหลังเหมือนกันนะนะ อืม ดูเหมือนจะเอมี่จะมีบนนะ เป็นบนล่างเหรอ เป็นบนล่างสินะ ถ้าเป็นบนล่างก็ไม่มีขวา ถ้าฉะนั้นก็ อ๋อ นางมี teleport อยู่แล้วไง นางก็เลยแบบว่าไม่ได้ไอ้นี่มา ไม่เป็นไรค่ะ นางก็เลยกล้าใช้ blink ท้ายเกมไงล่ะ เพราะฉะนั้นเราก็จะทำการเชียร์เพื่อนนะคะ เผื่อมันมา จริงๆแล้วนะคะ เอ่อ CHEERLEADER เนี่ยสามารถใช้ได้หลากหลายรูปแบบเลย อย่างเช่น เวลา เอ่อเพื่อนปั่นตอนที่เจอโจเซฟกันแล้วเพื่อนโดนนั่งเก้าอี้เอ่อถ้าเจอน้ำหอมนะคะ เราสามารถเชียร์จนกระทั่งเพื่อนลุกแบบ ยี่สิบแปด stack ได้แล้วก็ให้น้ำหอมเนี่ยกดน้ำหอมทิ้งเอาไว้ก็จะไม่เหลือร่องรอยบาดแผลใดๆไว้เลยค่ะ แล้วก็บางทีท้ายเกมแบบเนี้ยถ้าแบบไม่ได้อยู่ห้องวีแบบนี้นะ เพื่อนเราสามารถเชียร์เพื่อน ยี่สิบแปด stack แล้วก็เดินเข้าไปพอโดนตีปุ๊บเพื่อนก็จะลุกขึ้นมาช่วยเพื่อนได้ กรณีที่มีไทยสามารถวิ่งออกประตูได้เลยนะคะทุกคน แต่ตอนนี้เราวิ่งออกก่อนดีกว่าค่ะพี่ ก่อนที่เดี๋ยวเราจะตายกันหมดนะคะ เพราะว่าไอวี่มันมี teleport ด้วยอ่ะ เอาละค่ะ จบแล้วสอง skin ไปพักผ่อนกันดีกว่าเนาะ